เจ้าชายวิลเลียมเกลียดการเลือกเจ้าหญิงไดอาน่าโดยเฉพาะเมื่อพระองค์และเจ้าชายแฮร์รี่ยังเป็นเด็ก การเลือกนี้ทำให้เจ้าชายทั้งสองคิดว่าพวกเขาเป็นชุดที่ซื้อแยกกัน เจ้าหญิงไดอาน่าทรงใส่ชุดของเจ้าชายวิลเลียมและแฮร์รี่อย่างไม่ปฏิเสธได้ ซึ่งเกิดขึ้นในขณะที่พระโอรสธิดาของเลดี้ไดอาน่าและพระเจ้าชาลส์ที่3ยังเป็นเด็ก ยกเว้นว่าการเลือกเสื้อผ้าของอดีตเจ้าหญิงแห่งเวลส์นั้นไม่ถูกใจทุกคน เจ้าชายวิลเลียมเป็นหนึ่งในคนที่ไม่พอใจหากเราจะเชื่อการเปิดเผยของพี่ชายของเขา ในหนังสือเล่มพิเศษของเขาสามีของเมแกนมาร์เคิลได้เปิดเผยความไม่พอใจของมกุฎราชกุมารนี้ให้เรานึกถึงว่าเมื่อครั้งที่พวกเขายังเป็นเด็ก หลานชายของสมเด็จพระราชินีเอลิซาเบธที่สองคุ้นเคยกับช่างภาพอยู่แล้ว มีรูปถ่ายของเจ้าชายหลายรูปที่ถ่ายร่วมกับเจ้าหญิงไดอาน่าผู้เป็นแม่ของพวกเขา ภาพเหล่านี้แสดงให้เห็นชัดเจนว่าสไตล์ส่วนตัวของเลดี้ไดอาน่าถูกถ่ายทอดลงบนชุดของเจ้าชายน้อยมากเพียงใด เจ้าชายวิลเลียมไม่ชอบชุดที่เข้าชุดกัน ตามคำบอกเล่าของดยุคแห่งซัสเซ็กเจ้าชายแห่งเวลส์ไม่ชอบชุดที่แม่บังคับให้เขาใส่ในบันทึกความทรงจำของเขาพ่อของอาชีและลิลิเบตอ้างว่าพ่อของจอร์จ ชาร์ลอตและหลุยมีอาการอายจนต้องบอกพี่ชายว่าไม่สนิท ปัญหาดังกล่าวยิ่งร้ายแรงขึ้นเมื่อเจ้าชายน้อยทั้งสองเข้าเรียนที่โรงเรียนประถมอีตันที่มีชื่อเสียง จริงๆแล้วเจ้าชายแห่งเวลส์เคยขอให้พี่ชายแกล้งทำเป็นว่าไม่รู้จักกันที่โรงเรียน ในช่วง2 ปีที่ผ่านมาเขาไม่มีน้องชายคอยอยู่เป็นเพื่อน คอยซักถามหรือขัดขวางไม่ให้เขาประสบความสำเร็จในสังคม เขากำลังสร้างชีวิตของตัวเองและไม่พร้อมที่จะละทิ้งมัน ดยุคแห่งซัสเซ็กวัย 39 ปีเขียนไว้ในหนังสือของเขา อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าสามีของเคทมิดเดิลตันพยายามโน้มน้าวคนอื่นให้เชื่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากเขาและพี่ชายของเขาเป็นบุคคลสาธารณะที่มีชื่อเสียงมาก เจ้าชายวิลเลียม ความเจ็บปวดยังคงรู้สึกได้ นอกเหนือจากชุดเหล่านั้นแล้วเจ้าชายวิลเลียมยังเกลียดที่คนอื่นคิดว่าเขาและเจ้าชายแฮร์รี่เป็นของแถมอีกด้วยในเรื่องชุดที่เข้าคู่กันการเลือกแฟชั่นเหล่านั้นส่งผลต่อการเป็นพ่อของเขาในปัจจุบัน หลักฐานคือเจ้าชายจอร์จและหลุยไม่ค่อยสวมชุดเดียวกันในที่สาธารณะ ยกเว้นเพียงชุดนักเรียนเท่านั้น ต้องยกความดีความชอบให้กับเคทมิดเดิลตันและรสนิยมด้านสไตล์ของเธอ เพราะเมื่อพวกเขาออกไปข้างนอกเด็กๆของตระกูลเวลก็แต่งตัวกันดีมากเสมอ หนึ่งในไม่กี่ครั้งที่เจ้าชายทั้งสองถูกเห็นสวมชุดเดียวกันคือในงาน Trooping the Colour ของปีนี้จอร์จและหลุยสวมสูทพร้อมเนคไทสีแดง